สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นำทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการสนทนาแบบเรียลิตี้โดยทีมงานของอาจารย์หม่าเพื่อเปิดโลกทัศน์ท่านให้รู้จักฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่ามากยิ่งขึ้นวันนี้
อืม
เรานั่งกันอยู่ที่ Glass House
Glass House ใช่ บรรยากาศดีมากนะถ้าจริงๆนั่งกินกาแฟแล้วเอาผ้าห่มมาด้วยเนี่ย
ของบ้านภูเขา เออ
เริ่มเย็นแล้ว
<laughs> หนาวนะ
อืม ลมลม
คือคือแต่จริงๆถามว่า happy ไหมคือ happy ยังดีกว่าร้อน
อืม อ่า
เออ
นี่แหละนะ ก็เรา happy ไงแต่ว่าประเทศหนาวคงลำบาก เพราะว่าเมื่อเมื่อ
มันก็จะหนาวกันทั้งโลก
ใช่
อืม
คืออ่ะเราอยู่ยังบ้านภูเขาอยู่นะ
จ้ะ
เมื่อเช้าก็ยังมีงานอยู่ ก็หลวงปู่ยังอยู่ หลวงปู่บุญส่งยังยังยังอยู่ยังพักอยู่ที่บ้านภูเขานะครับ
ค่ะ
เมื่อเช้าท่านอาจารย์ก็ยังมาถวายภัตตาหารเช้าแล้วก็ส่งหลวงปู่ไปทำอ่าหลวงปู่ไปกิจนิมนต์เออก็แต่ว่าคืนนี้ก็จะกลับมาพักที่นี่อีก
ค่ะ อือฮึ มีกิจนิมนต์ ค่ะค่ะ
นะ
ก็คือนิมนต์ให้ให้กลับมาพักที่นี่เถอะ
ชอบใจชอบใจ ใช่ เพราะว่าเดินทางสะดวกกว่า
อ่า
แล้วก็ทีมงานก็จะดูอกติดอกติดใจบ้านภูเขาเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะ ดีไง
คือคน
อ่า
คนที่เขาเขารู้เขารับรู้อะตาโตเหมือนเหมือนอย่าง
อยู่ในสถานที่ที่มีพลังในสถานที่ที่ด
หลวง เออเหมือนอย่างหลวงพ่อที่ที่ตาโตเคยที่เขาหลวงพ่อท่านพระอาจารย์เคย
ี พระอาจารย์ มาบ่อยๆ
มาบ่อยๆใช่ไหม
ค่ะ
มีหลายรูปที่เคยมาแล้วก็ติดใจว่าเฮ้ยมาอีกพื้นที่นี้ทำไมมันรู้สึกว่าอยู่แล้วมันมีพลังอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ ค่ะ
เนี่ยก็เมื่อวานเนี้ยก็หลังจากลูกศิษย์กลับไปหมดแล้วช่วงประมาณสักห้าโมงเย็นเราก็พาหลวงปู่สัญจรรอบๆบ้านภูเขานะครับ
อืม
อ่ะหลวงปู่ก็ไปให้อาหารสัตว์แล้วก็เที่ยวไปในที่ต่างๆของบ้านภูเขาชมทุกทุกสถานที่ไปแล้ว
ค่ะ อือฮึ
ทีนี้ก็คือเรื่องของชัยภูมินะก็บังเอิญเราขับพาหลวงปู่ไปข้ามไปฝั่งฝั่งฝั่งข้ามข้ามน้ำไป
ของตรงปีกจักรจันทร์นะอ่าอ่า
น้องปีจักรจันทร์ อืมแล้วบังเอิญตรงนั้นมันจะใกล้กับภูเขาข้างหลังที่ที่ที่เป็น background เราอยู่เนี่ย
ภูภูเขาประธานที่เราเรียกกันว่าเป็นภูเขาประธานภูเขาเต่าดำหรือภูเขาฟันหมาหรือภูเขาบันไดสวรรค์อะไรเนี่ยที่เราเรียกกันหลายชื่อ
เออ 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 อ่า น่ะ มีหลายชื่อมากนะก็เป็นภูเขาเหวินช่างด้วย
อ่า ค่ะอืม
นะ แต่แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ป๋าชอบอธิบายหรือว่าที่อาจารย์เรียกว่าจิมิอ่ะอ่ะคือช่องหรือว่าตาพลังของภูเขาที่อาจารย์สอนพวกเราอยู่เนี่ย
จ้ะ อืมอืมฮึ
อันนี้เราไม่ได้อธิบายให้หลวงปู่ฟังในลักษณะที่เป็นเรื่องของฮวงจุ้ย
อ่าค่ะ
อ่ะแต่ด้วยเซนส์หรือด้วยความรู้สึกของหลวงปู่เนี่ย
ค่ะ
หลวงปู่ก็บังเอิญชี้ไปพอดีเลย
อ่ะ
บอกว่าเนี่ยไอ้ช่องเนี้ยเงินไหลมาไม่หยุด
อ่ะก็พูดถึงในในในทางที่เห็นด้วยทางตาของในสายธรรมะ
เออ เออ
ในสายชาวพุทธอ่า
อ่าความ การรับรู้เรื่องของพลังหรือว่าเรื่องของความรู้สึกต่างๆเนี่ยเออ
อ่าอ่า ค่ะ นี่โอ้โห เนี่ยให้เห็น
ก็หลวงปู่เขาบอกเฮ้ยแล้วเราก็ทุกคนก็ตกใจแล้วมองหน้ากันเฮ้ยหลวงปู่รู้ได้ยังไง ในทางวิชาเราคือตรงนี้คือตาพลังนึกออกไหมคือถ้าชี้ไปเรื่อยเปื่อยเราก็เราก็เฉยๆใช่ไหมแต่เจาะจงว่าเฮ้ยตรงเนี้ยคือช่องที่มี
เห็นอ่า ใช่
มีเงินไหลมาแบบ ไม่หยุด
เนี่ยทีนี้มันอยู่ที่ว่าจะสื่อออกมาเป็นภาษาใด
เนี่ย เออ
ถามว่าจริงๆแล้วคนที่มีวิชาหรือคนที่มีความรู้หรืออะไรต่างๆที่เขาสามารถสัมผัสได้ทั่วโลกอ่ะเขาจะรู้แต่ว่าการที่จะพูดออกมาหรือกล่าวออกมา
อืม อืม อ่านั่นแหละก็นี่ก็เป็นอีกเหตุปัจจัยหนึ่งนะที่ทำให้เอ้ยทั้งอาจารย์ทั้งคุณหมอก็ทึ่งไปด้วยเออเว้ย
เออ
เนี่ยผู้ทรงอภิญญาเนี่ยเขาก็มีเซนส์เหมือนกันโดยที่ไม่ได้เรียนรู้ศาสตร์ของฮวงจุ้ยมาก่อนเลยนะ
อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็เข้าใจว่าไอ้ตรงนั้นน่ะมันคือจุดสำคัญที่เป็นจุดพลังที่อาจารย์พูดถึงเสมอ
อืม
เอออันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่แปลกใจพวกเรานะก็เลยมามาเล่าให้พวกเราฟังว่าเมื่อวานมีเรื่องแปลกใจหลายอย่างส่วนเมื่อเช้าเมื่อเช้าก็มีเรื่องตอนที่หลวงปู่จะกลับแล้ว
อืม ค่ะ
นะก็เราก็ถามกันว่าหลวงปู่พักที่นี่เป็นยังไงสบายดีไหมเออ หลวงปู่ก็บอกเราว่าที่นี่ดีหมดเลยดีทั้งข้างบนดีทั้งข้างล่าง
ค่ะ อ่ะ
อ่าเนี่ยในในในทาง เออหลวงปู่ผมไม่ได้พูดอะไรเยอะนะแต่ว่าเราเข้าใจก็หมายถึงว่า
อ่ะอ่ะข้างบนค่ะ พลังฟ้า
อ่าดี
พลังดิน
ดีหรือว่ารอบๆพื้นที่บ้านภูเขาเนี่ยมีแต่พลังที่เป็นมงคลอ่าฟ้าคุ้มครองดีดินก็คุ้มครองดีอะไรที่
อืม
อัปมงคลหรือว่าสิ่งที่มารบกวนไม่มีเพราะหลวงปู่ว่าหลับสบายมาก
ภาษาธรรมะนะเนี่ยอ่า
อ้าว คืออ่าก็ปกติไงหลวงปู่เขาจะไม่พูดอะไรที่ที่แบบ
เออ ใช่
เหมือนเจาะจงหรือว่าทำให้เราไขว้เขวหลวงปู่จะชอบพูดว่า ฝันไป
อืม ค่ะ
นิมิตว่านิมิตว่าอย่างนี้เนี่ยแล้วก็มันก็จะเป็นเรื่องแบบนี้นะนี่ยังแซวอยู่เลยว่าเดี๋ยวเขาจะนิมนต์เรามาอีกไหม
อ่าอ่า ค่ะ อืมอืมอืม
<laughs> ก็นี่ก็
ได้ยินนะ
ก็กราบนิมนต์ไปแล้วแหละว่าเออถ้า
เออ เออก็เลยได้ยิน
หลวงปู่วันไหนผ่านมีทำธุระก็แวะมาที่บ้านภูเขาแล้วก็
ค่ะ
อาจารย์ก็เลยคุยให้ฟังถึงเรื่องที่อาจารย์จะสร้างโรงแรมใหม่
อ้าวมาแล้วของป๋า
อืม
แล้ว
นี่หนาวหนาวนี่หนาวหนาวนี่ต้องกิน
ในบรรยากาศขนาดนี้
หนาวหนาวนี่ต้องกินอเมริกาโน่นะ
เอออะไรเมเร
เอา โอ้โห
อ่า
ลมแรงด้วยโอ้โห
โอ้โหดีอ่ะป๋าภาพดีอ่ะควรที่จะแบบว่าเซลฟี่ไว้อ่ะ
ดีงามไหม สวยไหม อ่าได้
อ่าเซลขอเซลฟี่หน่อย
ไอ้นี่กินได้ไหม
อะไรข้างบนนี่เหรอ
ไอ้เขียวเขียว
ข้างบนนี่น่าจะเป็นโรสแมรี่นะคะป๋า
เออ
โรสแมรี่นี่นี่สวยมากอ่ะ
อ่า อันนี้
มาลองทานกันดู
เมนูยอดนิยมของคนรักสุขภาพเหมือนอาจารย์หรือคุณหมอนะ
ก็คือจริงๆแล้วเป็นกาแฟ
กาแฟดำใส่
ดำโดยไม่ใส่
อะไรเลย
นมไม่ใส่หวาน
ไม่หวานเลยเลยเออก็กินกาแฟดำๆใส่น้ำแข็งแค่นั้นเอง
อืม
ก็เพื่อสุขภาพอยากกินกาแฟแต่ว่า
ค่ะ
ไม่อยากให้มันหวาน
คือแค่อยากมีคาเฟอีนเข้าตัวไปเท่านั้นแล้วก็คือจริงๆแล้วคือเหมือนกับธรรมชาติเพียว
ใช่ ใช่
ไม่ต้องปรุงแต่งอะไร
แล้วก็หลายคนก็จะถามโอ้ยกินกาแฟตอนนี้นอนหลับเหรอบอก
หลับ
<laughs> กินสองทุ่มกูก็หลับสองทุ่ม
<laughs> <laughs> คือคือจริงๆแล้วพูดถึงกาแฟ
อืม
นะอย่างที่บอกว่า
ไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องนอนหลับนะเราไม่เคยไม่เคยรู้สึกว่ากินแล้วมันนอนไม่หลับใจสั่นนี้
เอาบางคนเขาเขาเซนซิทีฟสักพักหนึ่งลองกินจริงจริงก็ป๋าเห็นตาโตกินกาแฟไหมล่ะ
เหรอ แต่โตไม่ค่อยกินอยู่แล้วไงแต่โตกินชาเออกินชา
ตาโตกินโอเลี้ยง <laughs> กินชา
กินโอเลี้ยงซึ่งโอเลี้ยงก็
มันแตกต่างกันจริงๆเรื่องเรื่องของ
อืม
เอ่อคุณสมบัติของวัสดุวัตถุดิบที่อยู่ข้างในกินแล้วใจสั่นมันจริง
อ่ะ จริง
มันเกิดการกระตุ้นเออจริงแต่ว่าแต่กินชาบางทีคาเฟอีนเท่ากันเลย
<laughs> เออแต่สำแต่ เออแต่สำหรับป๋าเนี่ยมัน <laughs> ไม่มีไม่มีผลเลยเลย
<laughs> เออ
นะกินยังไงกูก็หลับอยู่ดี
ยังไงก็หลับอืมผีจะมาหลอกก็ยังไม่กล้าเลยอ้าว
เออ อ่ะ ไม่เออกลับมาคุยกันต่อนี่อันนี้ก็คือคือเรื่องที่ที่เล่าให้ฟังนะครับว่า
ต่อต่อต่อ จ้ะ ค่ะ
เนี่ย แล้วก็การที่ท่านอาจารย์นิมนต์ พระสุปฏิปันโนมาให้พวกเราได้มีโอกาสทำบุญนะทำทานเนี่ย
ค่ะนี่
ก็เป็นเรื่องที่ดีเออนี่น่ารักมากวัฟเฟิล
กาแฟ
อ่ากับอะไรบลูเบอร์รี่
กาแฟเพื่อสุขภาพใช่ป่ะ
เออแต่ขนมปังนี่แม่งไม่น่าจะใช่แล้ว
<laughs> อุ้ยอันนี้น่ารักมากนี่ชาดอกกาแฟนี่เสิร์ฟทั้งถาดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มีดอกกาแฟด้วย
นี่ไงนี่ไงดอกกาแฟเดี๋ยวเป็นยังไง
อ๋อ
โอ้ดอกกาแฟกับอาราบิก้าอุ้ยอันนี้ก็น่ารักอีกแล้ว
เออ เปิดแล้วนะใครใครที่ใครที่ไม่ได้มาบ้านภูเขาหลายหลายหลายเดือนนะ
ค่ะ
ตอนนี้กาสเฮาส์ก็เปิดทำการเป็นปกติแล้วนะครับเปิดเก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับ
หกโมงเย็นเนี่ยใกล้แล้ว
อันนี้เราก็มาช่วง เขา <laughs> กำลังจะปิดร้านแล้วแหละแต่ว่า
ค่ะ วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอเขาเขา เปิดไว้รอเรานิดนึงอ่ะ
เออ นะแล้วก็มาเมาส์มอยกันที่บ้านภูเขา
ลองดอกกาแฟสักกึบดิป๋าอ่ะอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงอ่ะจ้ะกึบไปแล้วก็คุยไปซิ
อ่าอ่า
มาคุยกันต่อ
อืม แต่ป๋ายังคิดว่าที่นี่ที่นี่ก็มีดอกไม้สวรรค์อยู่นะ
ใช่ที่ จะเป็นที่ใส่ลงไปสามดอกใช่ไหมค่ะ
เออทำดอกให้ที่จิบจิบอันนี้ก็ยังมีอยู่ที่นี่มีปนปกติ
เออ เออป๋าเล่าเรื่องดอกดอกไม้สวรรค์ด้วย
ดอกไม้สวรรค์ก็เป็นดอกไม้ที่อยู่ที่พม่า
ค่ะ
เออ
จะมีอยู่แค่ที่นั่นนะ
มีที่นั่นก็คือมันเขาเก็บดอกไม้ที่ร่วงแล้วอะแล้วดอกดอกของมันเนี่ยพอร่วงแล้วปุ๊บ
ค่ะ
มันก็จะเหี่ยว แต่ว่ามันนิ่มๆนะหวานๆเหมือนลำไยเหมือนเนื้อลำไยครับความรู้สึกเหมือนเนื้อลำไย
นิ่มๆ ใช่ถูกต้อง ค่ะ อ่าฮะ
แล้วเขาก็จะเก็บมันลงร่วงมากับพื้นเขาก็จะกวาดมันอยู่แถวสะพานสะพานไม้อะ
อืม
สะพานไม้ที่ยาวๆอะ ที่ที่ที่เมืองพม่า
เอ่อ
สะพานอะไรมันเดเลย์
องศา มันดาอ่าตอนมันต้องไปที่มันดาเลย์แล้วพอที่มันดาเลย์จะมีเหมือนกับตลาด
เออ ใช่
ตลาดขายของที่ต้องเดินสะพานไม้ทอดยาวๆ
เออ นั่นแหละแล้วข้างๆสะพานไม้เนี่ยมันจะมีต้นไม้เนี่ยให้ดู
ลงไปแม่น้ำ เอาอย่างนี้อืม
แต่ว่าเขาไม่ได้ขายเอ้ยเขาอัน
แบบที่เป็นดอกไม้สวรรค์อะ
มันมีมันมีทั่วไปแต่ว่าเนี่ยที่เราไปเห็นแล้วเขาชี้อธิบายให้เราดูมันคือมันไม้ยืนต้น ต้นสูงเลยมันคล้ายๆถ้าเป็นบ้านเรามันเหมือนดอก ดอกพิกุลเนี่ย มันจะตุมๆเหมือนดอกพิกุลเออแต่ว่าดอกพิกุลมันฝ่อมันไม่มันไม่ได้เป็นเนื้อวุ้นๆแบบนี้
โอ้ โอ้โอ้โอ้โอเค เออแต่กลิ่นความหอมเนี่ยตาโตจะนึกถึง อย่างที่บอกว่าหอมแล้วก็ความหวานเหมือนคล้ายๆลำไย
เออ
แต่ตัวกลิ่นเนี่ยออกนิดๆเนี่ยจะออกแนวเราเคยกินอะไรนะ ฮูอะไรฮัวอะไรฮัววาสักอย่างหนึ่งที่ที่คนที่จีนอ่ะเขามักจะเรียกว่าดอกหอมหมื่นลี้ที่มันเป็นวุ้นแล้วก็มีดอกอันเนี้ย
อืม อ่า อ่าอ่าอ่าขนมขนมอย่างหนึ่งเออ
ที่เราเคยไปกิน
เออ
คล้ายๆกันใช่
คล้ายๆกันเออ ใช่แต่ว่ามันมีมีมีสรรพคุณบำรุงหัวใจนะไอไอดอกไม้สวรรค์เนี่ย
ค่ะ อ่าอืมอ่ะ
เอออันนี้ก็เพิ่งเคยชิมเหมือนกันดอกกาแฟเออ
อันนี้ดอกกาแฟ ค่ะป๋า
เขาก็สรรหาอะไรแปลกๆมา
อ่ะดีมาต่อทีนี้
อ่ะ
เรื่องฮวงจุ้ยวิชาการหน่อย
ทีนี้ อ่ะ เมื่อก่อนวิชาการเนี่ยมีมีช็อตหลายๆช็อตอยากเมาส์ให้ฟังเพราะว่าคนที่ไม่ได้อยู่ก็ไม่มีโอกาสบางทีเราอยู่ใกล้ชิด เราได้ยินเราก็อยากถ่ายทอดนะ
ค่ะ
ทีนี้ก็ก่อนกลับ
อืม
อาจารย์ก็กลับกำลังจะอันนี้อาจารย์เราส่งอาจารย์อาจารย์จะกลับแล้วอาจารย์ก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยอากาศหนาวแบบเนี้ย อาจารย์เคยพูดไว้แล้ว ตั้งนานแล้วว่า ขั้วของของของยุคมันเปลี่ยนจากตะวันตก
มาเป็นตะวันออก
เปลี่ยนเป็นตะวันออกเออมันทำให้มันมีอิทธิพลทำให้แกนโลกอ่ะมันเคลื่อนที่
เห็นไหมมันเป็นไปได้นี่ขนลุกว่ะพูดแล้วแบบ
เอียง เออแล้วก็มันก็จะทำให้โลกเนี่ยเคลื่อนที่ห่างออกไปจากดวงอาทิตย์ มันก็เลยทำให้เกิดปรากฏการณ์อากาศหนาวแบบเนี้ย
อืม
ยาวนานกว่าปกติ แล้วทีนี้คือถ้ามันเป็นเดือนๆเนี่ยตาโตคิดดูดิไอเราอะรู้สึกสบายไง
ใช่แต่ประเทศที่หนาวหนาว
ใช่ไหมแต่ว่าประเทศที่หนาวหนาวเนี่ยเออ
เป็นปกติอยู่แล้วมันจะ
อืม อย่างรัสเซียเนี่ยเคยลบลบสี่สิบอาจจะถึงลบเจ็ดสิบ
มันจะ มากกว่าเดิม เป็นยังไงกันเนี่ยจะมีสิ่งมีชีวิตเหลืออยู่ไหม
ก็ฉี่แล้วต้องดีดเหมือนอาจารย์บอกอาจารย์บอกอาจารย์ไม่ได้พูดเล่นนะสมัยก่อนอาจารย์เล่าให้ฟังพวกเราหัวเราะฉี่แล้วมันแข็งก็ต้องดีดเดี๋ยวนี้ก็มีที่เขาทดลอง ยูทูบ ที่เขาเอาน้ำร้อนเทแล้วมันก็กลายเป็นน้ำแข็ง
เพราะว่าเราว่าแล้วแหละว่าจริงๆแล้วเนี่ย โลกมันเปลี่ยนมาหลายยุคหลายสมัย
อืม ใช่
เวียนมาจนเป็นล้านล้านปี
อืม
ตาโตเคยสงสัยที่ว่าเฮ้ยทำไมบางทีอ่ะในทะเลทราย
อืม
หรือบนที่ที่สูงเป็นภูเขาอยู่เวลานี้กลับเจอเปลือกหอย
อืม อืม เออเมื่อก่อนเคยเป็นทะเลทำไมอยู่กาลีกลายเป็นภูเขาสูงอะไรอย่างนี้นะไอ้ที่เมื่อก่อนเคยเป็นทะเลใช่ไหมเออก็กลับไปกลับมาอย่างนี้
อ้าย อืม คือมันเหมือนกับอะไรที่กลมๆแล้วเราเหวี่ยงอ่ะ
อืม
สุดท้ายไอ้ของข้างในอ่ะมันก็เหวี่ยงตามแรงไปนั่นแหละจนอีกหน่อยในอนาคต
เออเบี่ยงกันใช่
เราอาจจะไปเป็น ขั้วโลกก็ได้
เออ
ขั้วโลกก็เปลี่ยนกลับลงมา
ก็ถึงถึงบอกไงคือมันก็ไล่ดูอย่างตอนนี้เวียดนามตอนบนก็เริ่มมีหิมะละ
ใช่ค่ะใช่
มันก็มันก็ค่อยๆไล่มาเดี๋ยวอีกหน่อยบ้านเราทางเหนือก็เริ่มมีหิมะละ
อืม โอ
จะไปเล่นส้กี
มันก็ซ้อมไว้เลยดิน่าจะทันนะ
<laughs> เอ้ทัน
ยุคยุคยุคทางป่าเนี่ยน่าจะทันหิมะ
เออ เออ
ค่ะ
เนี่ยนะก็คือเตือนไว้แล้วนะครับอาจารย์ก็บอกแล้วว่านี่มันเป็นอิทธิพลของหนึ่งหกแปดที่อาจารย์เริ่มเปิดประตูดาวเหินสวรรค์
อืม ค่ะ
ที่บริเวณแพะหยางเนี่ยที่ทำประตูแดงเนี่ยเนี่ยวันที่หนึ่งหกแปดมาใกล้โลกเนี่ย
อืม
มันก็จะส่งผลส่งอิทธิพลผลัก โลกให้เคลื่อนที่บิดออกไปจากทิศทางเดิม
อ่า
อันนี้ก็คือเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติแต่ว่าทางโหราศาสตร์หรือว่าทางวิชาฮวงจุ้ยเนี่ยเขาก็ดูแผนผังดูแผนดาวไว้แล้ว
ค่ะ
อาจารย์บอกว่ามันจะเกิดขึ้นตอนการเปลี่ยนแปลงจากยุคแปดไปยุคเก้า
อืม
ส่วนยุคอื่นๆเนี่ยก็จะไม่รุนแรงเท่านี้
ค่ะแต่บางทีคุณฟังแล้วคุณอาจจะอุ๊ยดีก็ดีนะสิคืออย่ายิ้มไป
อืม
ว่าการเปลี่ยนแปลงทีหนึ่งอ่ะ มันมันไม่ใช่เรื่องดีแต่ทีเดียวแต่ส่วนใหญ่มันจะมีผล
ใช่ใช่มันจะมีผล เหมือนที่เขาบอกอ่ะผีขยับปีกไงผีเสื้อ butterfly effect ไง
อ่า
บางทีขยับเล็กๆแต่ว่ามันมันกว่าเว็บที่มันจะเปลี่ยนแปลงมันจะย้อนกลับมาหาเราอ่ะ
อืมอืมอืม
มันนาน
ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนทีนึงก็จะเป็นเรื่องใหญ่แต่ว่าอาจารย์ก็บอกว่าอย่าประมาทแล้วกันอะไรที่ อาจารย์เตือนไว้อะไรที่อาจารย์บอกไว้อะไรที่อาจารย์ช่วยให้ทำเนี่ยก็พยายามทำซะ แล้วก่อนไปก็ยังกำชับบอกว่าทรายเสกที่ให้ไปนั่นน่ะให้เอาไปโรยรอบบ้านซะ
อืม ค่ะ
อ่ะหลายคนก็สงสัยว่าเฮ้ยจะทำยังไงนะกับทรายเสกที่ท่านอาจารย์มอบให้ไปเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
คือถึงมันจะน้อยแค่นั้นอย่าไปไปกังวลหาทรายสะอาดสะอาดมา ไปซื้อทรายก่อสร้างที่เขาล่อนแล้วนะที่มันเป็นทรายสะอาดทำความสะอาดมาแล้วนะ
อื ม ค่ะ
อ่าเอามาสักกระแป๋งหนึ่งแล้วก็เอาทรายเนี่ย
คลุก
ผสมลงไปแล้วก็คลุกเหมือนการขยายน้ำมนต์นะครับ
คลุก อืม
แล้วก็เอาไปโรยรอบบ้านเรา
ค่ะ
นะวิธีการที่มันถูกต้องก็คือการซัดจากหลังบ้าน ออกมาหน้าบ้าน
เก็บตังค์ด้วยเท่าไหร่ บอก
อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยว
รอแป๊บนึงห้านาทีห้านาที
ไม่เป็นไรเดี๋ยวป๋าอยู่ไปก่อนอยากกลับบ้านกลับไปก่อน
<laughs> เฮ้ย
เดี๋ยวว่ากัน
อ่าอ่าอ่า
อ่ะ ทีนี้เราซัดจากหลังบ้านไปหน้าบ้านนะอ่าถ้าเราซัดจากหน้าบ้านไปหลังบ้านเนี่ยอะไรที่อะไรที่มันไม่ดีเนี่ย มันจะไปค้างอยู่หลังบ้าน เหมือนตาโตไล่มันไปอะ ไล่ไล่ไล่แล้วมันก็เดินหนีหนีหนีไปเรื่อยๆมันก็ไปจนมุมอยู่หลังบ้านนะออกไม่ได้ในทีนี้
อ่า อ้าวโอ้โอ้อยู่งี้ฝังตัวอยู่หลังบ้าน
เออ หลังตัวอยู่หลังบ้านเพราะฉะนั้นเราไปเริ่มจากมุมบ้านหลังบ้านก่อนแล้วค่อยๆไล่ในบ้านไม่ต้องก็ได้เอารอบรอบบ้านอันนี้ถ้าเป็นบ้านเรือนนะ
อืมอืมอืม
อ่ามีกี่หลังก็แบ่งปันกันไปถ้ามีลูกมีเต้ามีญาติพี่น้องก็เอากระแป๋งเนี่ยแหละก็แบ่งกันไป
ค่ะ อืม
นะครับส่วนใครที่อยู่คอนโดหรืออยู่บนตึกอยู่อพาร์ตเมนต์แล้วไม่มีนะ
จ้ะ อืม
ท่านอาจารย์ก็แนะนำว่าให้เอาไปผสมแล้วก็แบ่งใส่ถ้วย เล็กๆหรือหาใส่ขวดเล็กๆแล้วก็เอาไปตั้งไว้แปดทิศของบ้าน
อ่า หามาแปดขวดแต่ตาโตกะหาเก้าแล้วเนี่ย
อืม เก้าก็เอาไทจีด้วยก็ได้เออก็ไม่มีปัญหา
โอเคนั่นแหละ อ่าฮะ
หรือใส่ซองก็ได้ใส่ซองซิปล็อกแล้วไปแปะไว้ที่ที่ผนังก็ได้ถ้าบางบ้านไม่มี
อ่า ค่ะ
ก็เนี่ยก็เป็นการที่ ป้องกันอัปมงคลอาจารย์บอกกันได้กระทั่งรังสี
อ่า
รังสีเสรีชัยเนี่ย
อันนี้เล่นมาตั้งแต่กลางวันแล้วนะ
ไม่เออยังไม่เลิกนะนึกไม่ออกว่ารังสีอะไรแต่ว่าอาจารย์บอกว่าอ่ะถ้าถ้า
<laughs> เห็นอะไรออสมิกอะไรเนี่ยออสมิกอะไรที่ป๋าพูดมาเนี่ย
เออ เออ รังสีถ้ามันมีรังสีอะไรพวกนี้ไม่ดีก็มันก็กันได้
อ่าฮะ ค่ะ
นะอันนี้อาจารย์เป็นห่วงก็เลยมอบให้พวกเราไว้ก่อนเดี๋ยวกลัวจะไม่ทันใช้
อืม เห็นไหมท่านอาจารย์เตรียมการไว้ให้
อืมทุกๆอย่าง
ทุกอย่างใครที่ทำฮวงจุ้ยมาตลอดแข็งแกร่งแล้ว
เออเออ
ก็มักจะไม่ถูกผลกระทบที่เลวร้ายแต่ถ้าใครใครเพิ่งมาหรือยังไม่
เออ ไม่แข็งแกร่งพอมันก็จะเวลาเปลี่ยนแปลงก็จะมีผลนิดนึงนะ
เออ ใช่
ก็
ยังไม่สายยังไม่สายเดี๋ยวยังมีกิจกรรมอีกใช่ใช่ใช่ค่ะ
ประคองไว้ใช่รู้แล้วรู้แล้วดีกว่าไม่ทำนะครับ อันนี้ก็เป็นจริงเปล่าว่ามันเป็นมันเป็นข้อเสียของคนที่มองอนาคตออกนะ คือมันทุกข์ก่อนคนอื่นอ่ะ
ก็บางทีเอาจริงๆนะ เราเราเราอยู่ใกล้ท่านอาจารย์มาแล้วเราก็จะเห็นว่าบางครั้งท่านอาจารย์จะแบบ
อืม
ร้องไห้เพราะว่าเห็นเห็นแล้วมันพูดไม่ได้เห็นความไม่เลวร้ายอะไรเงี้ยแล้วก็แบบรักลูกศิษย์ไง
เออนั่นแหละมันเห็น เออ ใช่ใช่นะ
อืมจ้ะ
อ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะในกิจกรรมดีๆ
อืม
ในช่วงวันที่เราทำบุญกันนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่จะประกาศเตือนอีกทีหนึ่งก็คือวันไหว้ครูนะครับอย่าลืมนะเช็คเรื่องหมายเลขลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็
อืม
confirm วันตัวเองให้เรียบร้อย
อืม
วันนี้วันดีนะครับเป็นการลาขันครูก็เอาขันครูลาแต่ว่ายังไม่จำเป็นซีเรียสต้องเอาไปลอยน้ำวันนี้ก็ได้นะลาไว้ก่อนแล้วก็เรามาห่อมาแพ็ค
ค่ะ อืม ค่ะ
มีโอกาสเราค่อยเอาไปลอยน้ำก็ได้นะไม่ต้องถึงกับต้องลอยวันนี้แหละ
เออ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญอีกอันนึงนะครับสำหรับคนที่จะมาไหว้ครูนะ
อืม
คุณต้องตรวจ เอ ที เค มาก่อนนะครับ
อืม
ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ค่ะ
นะแล้วก็เอามาโชว์ให้กับเจ้าหน้าที่ที่ลงทะเบียนนะครับ บอกกันด้วยมีเพื่อนบอกต่อถ้าคุณไม่มีผล เอ ที เค เราไม่ให้ตรวจนะคุณจะต้องลำบากขับรถออกไปเซเว่นแล้วไปซื้อมาตรวจใหม่นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะไม่ให้เข้านะครับเราก็จะให้คนที่ตรวจแล้วเข้ามา
อืม อืม
นะส่วนวันนี้เราคุยกันนะก็มีคนเพิ่มเติมที่ทำแซกีนะ
ค่ะ
วันที่สามสิบเอ็ดมกราเรา
วันนี้ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าโอเค
อ่ายี่สิบแปดแล้ว ก็ยังทันอยู่
ค่ะ
ก็เมื่อเมื่อเช้าก็มีมาเพิ่มตอนนี้กำลังขุดเพิ่มใหม่อีกให้อีกหนึ่งหลุมนะครับ
อ่า
ก็ทันอยู่นะครับติดต่อไปที่คุณโอนะศูนย์
ค่ะ
แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง สอง เก้า อ่า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง สอง เก้า อ่ะป๋ากับตาโตไปก่อนเดี๋ยวมาอัปเดตเรื่องอื่นให้ฟังนะครับมีเรื่องสนุกสนุกค้างไว้อีกเยอะเลย
ค่ะ บรรยากาศดีๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันที่นี่อีกป๋าค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ครับ สวัสดีครับ